ดอกไม้สวยๆค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน โป๊ยเซียน ดอกใหญ่ๆพี่น้อง สวยมากนะคะ โป๊ยเซียนโป๊ยเซียน งามงามเด้อค่ะเด้อ ดอกใหญ่ๆ โป๊ยเซียนนะคะ แต่ดอกใหญ่ๆนะพี่น้อง โป๊ยเซียนสวยๆนะคะ ดอกไม้มาฝากพี่น้อง ดอกไม้สวยๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ มีแต่ดอกโตๆ สวยไหมคะ สวัสดีปีใหม่เอาดอกไม้มาฝาก ดอกไม้สวยๆมาฝากพี่น้อง ปีใหม่นี่บ่มีแนวให้นะคะเนาะ มีแต่ดอกไม้นี่แหละมาฝาก สวยมาก ดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ ปีใหม่นี้ ให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีแต่ความสุขเจริญรุ่งเรือง นะคะเนาะ ดอกไม้สวยๆ อืมสีนี้คือเป็นสีนะคะเนาะ ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ มีแต่ดอกโตๆ ดอกใหญ่ๆพี่น้องคะ โปรยเซียน งามบ่คะ สวยไหมคะ ดอกไม้สวยๆ สีสวยสดงดงาม สีงามนะพี่น้องเนาะ สีสวยมากนะคะ ดอกไม้สวยๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ เอาดอกไม้มาฝากค่ะ วันปีใหม่